ก็ถามทาน สวัสดีพี่น้อง แห่งบ้านไทรทองทุกท่าน อันนี้คือการถ่ายสถานที่วันที่ไป ถ่ายแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะลองทำคลิปเนาะ ทำคลิป เกี่ยวกับสถานที่โบราณ แบบไหนๆเราก็อยู่เมืองเก่าเนาะ ก็เหมือนกับชื่อช่องกาลครั้งหนึ่ง <laughs> กาลครั้งหนึ่ง ชาแนล เพราะว่าเคยมา ไลฟ์สดที่นี่เนาะ ถ้าจำไม่ผิดปี 67 นี่ก็ประมาณ 3-4 ครั้ง 3-4 ครั้งแล้วก็ คือยังไม่ได้ถ่ายจริงๆจังๆอะเนาะ มีแต่สายกล้องไปมาไปมา ก็เลย บอกไหนๆก็สถานที่ เราไปถ่าย ทอดสดเนาะ แต่ละคลิปแต่ละอะไร อันนี้ก็จะเป็นในวัตถุโบราณเนาะที่เขาขุดเจอแล้วก็มาวางเรียงกันไว้ ที่ตาไปเห็นน่ะนะ ที่เดินถ่ายอ่ะ ตะกี้ยืนอยู่ข้างบนก็เดินลงมาข้างล่างแล้วก็เดินลงมาดู ข้างล่าง ความจริงกำแพงนี่สูงนะ สูงท่วมหัว ที่ไปยืนเนี่ย ไปยืนอยู่ข้างล่างอะนะ สูงท่วมหัวเป็น หินที่เขาวางเรียงรายสลับซับซ้อนเนาะ เหมือนกับสลับฟันปลา คนสมัยก่อนเขาก็ ทำได้เนาะ กั้นเป็นห้องห้อง แต่เมื่อสมัยพันกว่าปีก่อนก็คงจะ สมบูรณ์แบบกว่านี้อะเนาะอันนี้มัน หลายพันปีแล้วมันก็เลย สภาพเนาะเสื่อมไปตาม อายุกาล ก็ถ่าย แบบ <laughs> ตัดแต่งนะนี่ ปกติแล้วภาพมันหวั่นกว่านี้ ถ่ายยาวมาก แต่ภาพไม่สวย ออกมาไม่ดี ก็ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วก็แบบแพนกล้องขึ้นมาข้างบนเนาะ เริ่มแล้ว เริ่มปีนแล้ว เริ่มปีนขึ้นมาแล้ว <laughs> เริ่มไม่อยู่ข้างล่างแล้ว มีทางก็ขึ้นมาข้างบนนี่เนี่ย มาถ่ายจับภาพนะ มันก็จะมีต้นข่อยคู่ แล้วก็สถานที่ต่างๆ ไอ้ไกลๆนั่นก็จะเป็นพระพิฆเนศ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดู แบบรอบๆสถานที่ ที่เขาทำไว้มันเป็นลาน อันเนี้ยตาเหลือบไปเห็นแล้วว่าอะไร เหมือนบ่อน้ำมากอะ เขาเป็นบ่ออะไรเนาะ ไปยืนตรงนี้ก้อนหินที่เหยียบเนาะ แกว่งแล้วก็จะล้ม หาทางลงแล้ว จะต้องลงไปดูให้ได้ว่าลึกขนาดไหน <laughs> ตามภาษาอยากรู้อยากเห็นเนาะ พยายามไต่ลงไปอ่ะ กล้องก็จับไว้เนาะ แล้วถ่ายย้อนแสงด้วยเหอะ ถ่ายย้อนแสงมาแล้วก็มา พยายามยื่นกล้องลงไปเนาะ เพราะว่าลงไปไม่ได้ มันมีรอยลื่นเนาะ มันไม่มีอะไรจับอะ ทำท่าจะลงไปแล้วก็แบบ ลงไม่ได้ เลาะ <laughs> ทีนี้เลาะ หาส่อง ทำยังไงถึงจะได้เห็นก้นบ่อว่ะ เดินรอบอะ รอบบ่อนั่นเนี่ย พยายามยื่นกล้องเนาะ จะดูก้นบ่อให้ได้ แต่ว่าความรู้สึกลึกมาก แล้วก็ มีความรู้สึกว่า ขนหัวลุก ตัวชา แล้วปลายเท้าเนี่ยแบบแปรบอะ แบบมันแบบให้ออกไปไกลๆอย่างเงี้ย ถ้าใจคิดว่าตัวเองพลาดหล่นลงไปเนี่ย คงไม่ได้ขึ้นมาหรอก แล้วก็คงไม่มีใครรู้เนาะ เนี่ยปีนขึ้นมาแล้วแต่ว่าทางอ่ะมันเป็นทางลื่นเลยนะ เหมือนก็มีเด็กวัยรุ่นมาเล่นแล้วลื่นหรือยังไงอะไรประมาณเนี้ย ในความรู้สึกอะนะ จะลงไปดูให้ได้แต่ว่าทำท่าเท้าก้าวไปแล้ว เหมือนมีอะไรมาดึงให้ออกมาไกลๆอย่าเข้าใกล้อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็ปีนหนีเลยแล้ว มีความรู้สึกว่ากลัว แล้วอยู่คนเดียวด้วยเนาะ สถานที่อย่างนี้ก็คงจะมี เจ้าที่เจ้าทางอะแล้วอะ แล้วก็เลยเป็นปริศนานะบ่อนั้นลึกขนาดไหนเป็นบ่ออะไร เป็นอะไรก็เลย ทิ้งไว้ <chuckles> แล้วก็มาไล่ถ่ายฐานนะเนาะแต่ใจยังเต้นอยู่นะมาไล่ถ่ายทางนี้แต่ใจอะยังกังวลอยู่ที่บ่อนั่นแหละ ไม่ใช่ใจกังวลใจจดจ่อทำไงเราจะได้ รู้ว่าในบ่อมีอะไรอันนี้มาเจอพวงมาลัยก็ห่อหมากห่อพลูเนาะ บุหรี่ไม่ใช่ห่อหมากห่อพลูบุหรี่ แล้วก็มาไล่จับ ภาพก้อนหิน ซากปรักหักพังที่มีอายุนับพันปีมาแล้วเนาะ ก็ ถ่าย <chuckles> สายไปทั่วแล้วก็โดยเศษของโบราณที่ก็เก็บเรียงๆกันไว้อะเนาะ แต่ว่าอันใหม่นั้นที่ว่าเป็นคานใหม่ๆนะสงสัยเขาเพิ่งจะเอามาประกอบให้มันมั่นคง แต่ตรงเนี้ยคงจะเป็นแบบเก่าเก่ามาก เมื่อตอนที่ไลฟ์ตั้งก่อนนั้นขึ้นมานั่งอยู่บนนี้แล้ว <laughs> นั่งหมุนอยู่บนแท่นนี่แล้ว คนต้นข่อยเนาะแล้วก็หันกล้องมาทางนอกเนาะ แต่ใจก็ยัง ไม่เคยเดินสำรวจไงถึงไม่รู้ว่ามีบ่อ ถ้าคนที่ไม่รู้จักทางหรือรู้จักอะไร ไม่ชินสถานที่ก็อาจจะเป็นหลายๆอย่างอันนี้ก็เป็นซาก วัตถุโบราณสังคโลกเนาะ ที่เขาขุดเจอกันนะ เป็นเมืองเก่า ยุคทวารวดีเป็นสถานที่เขาสักการะเทวรูป พระพิฆเนศ ที่เคยลงแล้วครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าภาพนั้น มันสั้นทำไม่เรียบร้อยนะก็เลย ลองทำใหม่ทำขึ้นมาใหม่นี่มีคนเอาแตงโมมาถวายด้วย ถวายพระพิฆเนศ เพราะว่าช่วงนั้นมาเนาะจะมี ใบสีมีหมากมีพลูแต่วันนี้มา มีแตงโมอยู่ลูกเดียว แล้วก็เป็นสถานที่ เหมือนมีมนต์น่ะ เพราะว่าเราเคยเดินดูเนาะแต่ว่าเขาว่าเมื่อสมัยหน้าฝนนะมันจะมีลูกปัดเนาะ ลูกปัดอะจะขึ้นมา ลูกปัดคงจะเป็นสร้อยสังวาลของ นางอัปสรสมัยก่อนเนาะ สมัยพันกว่าปีก่อนก็คงจะมา ไล่ลำ ถวายพระพิฆเนศ ในความรู้สึกนะในความรู้สึก วันนี้ก็เลยลองอัดคลิปวันคริสต์มาสประกอบเสียงดนตรี ของหญิงติ๋ว <laughs> แบบเอาแบบช้าๆนะ เป็นก้อนหินที่เก่ามาก นี่ไงที่อ้ายบอกว่าต้น ก้ามปู ต้นจามจุรีเนาะ เก่าแก่ มากคงจะมีอายุหลายร้อยปีอะ แต่ก็มีคนมากวาดนะมากวาดใบไม้ เป็นสถานที่ที่นักศึกษาเนาะแล้วก็ทางกรม ศิลปากรเขา บูรณะเนาะ อันนี้หลังจากอ้ายลงไลฟ์แล้วก็มาถ่ายเนาะ อุ๊ยถ่ายต้นไม้ด้วย มีเลขบ่เนาะ <laughs> สไตล์ คุณไอ้รวย แล้วก็มาจับภาพพระพิฆเนศที่ว่าเพิ่น ปั้นเอาไว้เนาะ เขามาบูรณะใหม่ บูรณะไว้ ออกมาแล้วเพราะว่าเป็นภาพหวั่นเนาะต้องตัดภาพทิ้งเขาออกมาถ่าย ฐานเทวาลัยพระพิฆเนศเนาะ มีอายุ 1,500 ปี 1,500 ปีมาแล้วเนาะ ทำให้ทราบหลายๆอย่างอะเนาะ อย่างที่อ้ายว่าแหละ สงสัยชาติปางก่อนนะคงจะอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วทีนี้ก็เดินจากผ้าไปที่พระพาเนาะพระพานี่เป็นของพระเทพเนาะ เพราะว่าช่วงที่อ้ายไลฟ์เนาะอ้ายจะมานั่งอยู่ในพระพาแหละช่วงฝนตกเนาะ ช่วงฝนตกช่วงนั้นเนาะ เพราะว่ามันกันฝนกันลมได้ ตรงนี้เขาก็จะเรียก ฐานมหาเจติสถาน <laughs> ฐาน <chuckles> อีตอนนั่งไลฟ์ก็นึกไม่ออกเขาเรียกอะไรเนาะ เพราะตรงนี้อ้ายเคยมานั่งเนาะ นั่งจับภาพแล้วอ้ายก็นั่งไลฟ์ แต่วันนั้นรู้สึกว่าคนเข้ามาดูทั้งหมดประมาณ 3,000 กว่าเนาะ แล้วก็จะมีต้นมะขามยักษ์ ช่วงที่อ้ายมานั่งไลฟ์จะมีกระรอกเผือกอยู่ที่ต้นมะขามนี่แหละ ก็มีนกกระแตแต้แวดเนาะ เขาก็มาเฝ้าไข่หรือเฝ้าลูกเขา ร้องกันลั่นเลย อ้ายยังบอกเดี๋ยวอ้ายลงไลฟ์ช่วงนั้นน่ะเนาะ อ้ายจะขึ้นไป <chuckles> ขึ้นไปเอาหมอนไข่ ไปเอาหมอนนกกระแตแต้แวดเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะผิดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่อ้ายก็กลับมานะ วันนั้นน่ะพอไลฟ์เสร็จเนาะ ลงไลฟ์เสร็จอ้ายก็ปีนขึ้นไปเนาะ แต่ไม่มีนะ ไม่มีหมอนนกกระแตแต้แวด แต่ก็มีคนมาจุดธูปด้วยนะเนี่ย เขาคงจะ มาขอ พรเนาะ แต่อ้ายได้ขึ้นไปเป็นนั้นแล้ววันนั้นน่ะเนาะ โอ้ยมีมะพร้าวต้นสูงมากเลย ลงมาแล้วก็เดิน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 รอบฐานนี่เนี่ย เก็บภาพเอาไว้ แล้วก็ ประมาณแบบ จะทำคลิปเกี่ยวกับ โบราณสถานเนาะ แล้วไอ้ช่วงที่อ้ายโดนยึดตัวเอสเนาะ มันก็จะ ผิดแปลกไปอะไรประมาณเนี้ย อ้ายลองยื่นดูแล้วยังไม่มีคำตอบอะไรมาเลยอะ เงียบปิ๊บ รอดูก่อน แต่อ้ายว่าอ้ายก็ต้องกดอะไรผิดพลาดแน่เลยอะ มันเหมือนกับ มีบาง account เนาะ คุณได้ออกจากระบบไปแล้ว เหมือนมีอะไรเข้ามาอยู่ในช่อง อ้ายก็ไม่รู้ คงจะไป มือไปโดนหรือว่าเรากำลังอยู่ในแอปอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไปกด พลาดเหมือนกับคลิปก่อนๆที่ว่าหายไปอะนะ มือไปโดนแล้วก็ออกไปเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วพยายามหาภาพก็หาไม่เจอเนาะ อันนี้เดินมาท้ายสุดเลยเนี่ย ฐานเจติสถานนะ ใบสะเดาหล่น เพียบ พยายามหามุมกล้องเนาะ หามุมกล้องให้มันได้ดีเนาะตะกี้สะดุด <laughs> ไอ ไป เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ หามุมกล้องมีไม้กันสั่นอ้ายมันไม่ work อะภาพมันต้องตัดทิ้งเยอะ ตัดทิ้งเยอะมากๆเลย ก็รวบรวมเก็บภาพไปเนาะ แต่ของอ้ายคงจะ ช่องอ้ายคงจะสะดุดอะเพราะว่ายื่น สมัครใหม่ไม่มีอะไรตอบเข้ามาเลยอะต้องรอดูก่อนว่า เขาจะมี เป็นพุธเนาะปกติถ้ายื่น เขาตรวจสอบก็ไม่นานหรอกพนักงานเขาเยอะเดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ่า อันนี้เพิ่งจะมา ตัดแต่งเนาะตัดแต่งแล้วพยายามหาดนตรีครับเอา เสียงตัวเองใส่เนาะที่ว่าความรู้สึกเราที่ตอนเราไปถ่ายอะ ที่เราไปถ่ายทำคลิปเรามีความรู้สึกยังไงอะเนาะ มันก็ ความรู้สึกมันก็แบบ สงบสงบเนาะ <laughs> ใจนิ่งๆ เดินเดินคนเดียวอะเดินให้รอบแบบ <laughs> มีแต่สถานที่นั่น ก็แพนกล้องมา ไหนมะพร้าวต้นนี้สูงมากอะ มีลูกด้วยนะนี่ คงจะมีอายุ หลายสิบปีมากแต่มะขามต้นนี้ไอ้ ประเมินว่าหลายร้อยปีเลยแหละ เป็นมะขาม เขาเรียกมะขามคู่นะ คงจะอยู่คู่กับ เจติสถานนี่แหละ แต่เขาทำไมสร้างไว้ไกลไกลกันแต่ละที่เนาะหรือคนสมัยโบราณเขาจะเป็นคนแปดศอก แล้วนะอะไรนะ กรมศิลปากรก็อันนี้ มาที่สระขวัญแล้ว ออกจากตรงนั้นมาเก็บภาพตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง เก็บเนี่ยจะให้ได้20 นาที <laughs> เดี๋ยวไอ้หม่อมแม่ เขาจะพูดเอา ครู2 คนน่ะสอนต่อคนอื่นให้แบบ ต้องให้ได้20 นาทีนะ ครูทำกันมา8 นาที10 นาที <laughs> โอ้โน่นเห็นว่าป่าแตงเนี่ยยังเขียวแต่ว่ามันช่วงนั้นน่ะ อันนี้คือสระแก้ว อาทิตย์ ทิศตะวัน ตกนั่นคือสระขวัญนะ อันนี้กรมศิลปากรก็แปะไว้อุ๊ยเลขสวยมากเลยไหมเนี่ย746 037 <laughs> งวดนี้มี7แล้วเนาะวะ <laughs> ดูยอดไอ้ ฝักไอ้นั่นสวยมากเลยอะ สถานที่ที่อ้ายชอบมานั่งถ่ายทำเนาะ จะมีความรู้สึกผูกพันกับ ตรงนี้มากกว่า หรือมันจะเป็นลักษณะใกล้บ้านก็ไม่รู้มันใกล้มาก <laughs> แต่ความสูงน่ะสูงอยู่นะ อันนี้เป็นภาพจาก กล้องอ้ายเลยแล้วอ่ะ มาถ่ายเป็นภาพเนาะ เสียงดนตรีเขาใส่แบบนี้แหละ เสียงพิณนี่แหละ ไม่รู้จะเอาตรงไหนใส่แล้ว <laughs> ตามสไตล์บริการคนล่าฝัน กาลครั้งหนึ่ง แล้วก็มีหลายๆอย่างเนาะที่ไอ้ต้องแก้ไขช่องเนาะ ไอ้ยื่นไปแล้วยังไม่มีคำตอบมันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วไอ้แบบ มันมีบางอันนะว่าคุณออกจากระบบไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยเนาะ คุณจะต้องเข้า Google เพื่อจะเปิด งงก็ตัวเองไปทำอะไรผิดพลาดเนาะ อย่าให้เหมือนกับ ช่องของ บ้านตะวันกันแล้วกัน <laughs> ผ่านแล้วหายจ้อยไปเนี่ยพยายามแบบ แต่คงจะไปปฏิเสธอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเป็นลบ ข้อมูลอะไรบางช่วงออกนะอ้ายน่ะในความรู้สึก ก็ขอเนาะประมาณนี้ขอขอบคุณ พี่น้องบ้านไทรทองทุกท่านทุกกำลังใจเนาะ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์ให้กำลังใจอ้ายเนาะ คงจะ ประมาณว่า ต้องเริ่มต้น ใหม่หรือเปล่าช่องอ้ายเนี่ยมันคงมีอะไรผิดปกติเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องบ้านไทรทองทุกท่านทุกกำลังใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่น้องทุกท่านทุกคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรสมมาตรปรารถนาเงินทองให้ไหลมาเทมา ไปมาแห่งหนตำบลไหนมีแต่คนนับหน้าถือตาอยู่ดีมีสุขกันทุกคนนะครับรักนะ